สวัสดีครับ ช่องที่วันเกิดชีวิตที่บ้านเกิดชานุมานนะครับ มื้อนี้ก็สิพามา เอาผ้ายัดล้อนะครับ ล้อเอาไปเกี่ยวหญ้านี่ครับ ยางมันหัวดุครับ แล้วเนี่ยเหยียบตอเหยียบหยังนะครับยางหัวบ่ไหวสิปะนะครับ ผมก็เลยสิมาใส่ลักใส่วิธีเอาผ้ายัดนะครับ เอาผ้านะครับยัด แต่ล้อข้างหนึ่งผมก็ยัดไปแล้วล่ะครับ นี่ครับผ้าครับ เศษผ้า ยัดไปแล้วครับ มันก็บ่ได้ตึงคือใส่ร่มนะครับ แต่ว่า มองเหล็กมันก็บ่จุพื้นนะครับ มันก็สิให้คือระดับหนึ่งแต่ก็สิหนักกว่าอยู่นะครับ แต่ก็ยังโอเคนะครับ เดี๋ยวผมตอนแรกผมก็สิงัดผ้าออกก่อนนะครับเฮ้ยงัดยางออกก่อนนะครับ แล้วก็สิยัดผ้านะครับ เดี๋ยวเบิ่งเป็นสเต็ปสเต็ปไปนะครับ เขาก็ได้งัดออกแล้วนะครับนี่ครับงัดออกแล้วอันเก่ามันก็มีผ้าอยู่นะครับ นี่ครับผ้า มันก็จะเอาผ้าใส่เพิ่มเข้าไปนะครับ ใส่เพิ่มเข้าไปในวงนี่นะครับ นี่ครับ เสื้อผ้าคอยใส่เพิ่มเข้าไปครับ มือเดียวนะครับ ตัวนี้เพิ่มผ้านะครับ ตัวนั้นผ้าใส่ผ้าใหม่เลยนะครับ ตัวนี้เพิ่ม ตอนเขาเอาเข้าไปใส่ผ้าเข้าไปแล้ว ตอนเขางัดเข้าผ้าก็สิมีโผล่ออกมาเนี่ยอยู่นะครับ แต่ว่า พอใส่ไปมันก็สิขาดออกนะครับ มันก็สิบ่เห็นผ้า ผ้าขอยัดเข้าไปครับ ข้างนี้ใส่เทือที่สองนะครับข้างนี้ ใส่เทือที่สองนะครับค่อยยัดไป ใส่ตีนใส่มือซอยนะครับ งัดผ้าเข้าไปครับเดี๋ยวมันเราจะงัดเขานะครับ งัดเสร็จแล้วนะครับ นี่ครับ ลักษณะเพิ่นก็ โอ้แต่ว่าตอนงัดเขายากขนาดครับ มันก็จะคอยตัดนี่ออกนะครับเนี่ย ถ้าบ่ตัดออกก็บ่เป็นหยังครับแลนไปแลนมาเดี๋ยวก็หลุดออกครับ แล้วก็ขาดออก แข็งขึ้นนะครับ ยากขนาดครับรอแล้วเป็นชั่วโมง นี่ครับ เหลืออีกล้อหนึ่งครับมื้อนี้โอ้ยต้องยัดให้แล้วครับคันบ่แล้วมื้อก็สิบ่มีล้อ ไปเอาหญ้าให้งัวนะครับ แต่คันแบบนี้ก็โอเคนะครับ สิบ่หัวปานใดนะครับ บ่แม่นบ่หัวปานใดนะครับบ่หัวเลยล่ะครับแต่ว่าก็อยากหนักจักหน่อยอยู่เพราะว่ามัน แรงกดก็สิแปรลง <coughs> แต่ก็บ่ฮอดเหล็กนะครับรถก็บ่ได้สายนะครับ เคยใส่นะครับ นะครับผมก็ฝาก เฮ็ดน้อยๆนะครับ ไว้ ส่ำนี้ครับโอ้ยเมื่อย ผู้ใดก็อยาก ลอง เฮ็ดตามก็ลองมึงเด้อครับ ก็ดีอยู่ครับมันหนักตอนงัดเข้านั้นยากครับยากแฮง คันยัดใส่ได้แล้วก็โอเคครับ คันผู้ใดมีเงินปะมีเงินหยังดุก็ บ่เป็นหยังนะครับใส่แบบเก่าก็ได้นะครับแต่ของผมบัด เทื่อเช้ามาบัดหัว ก็ไปแก่จักรอบซะก่อนกลับมาจุกขาด เปลี่ยนหอดยางในนะครับผมก็เลย หยัดผ้าเอานะครับเอาจังซี่แหละ ถึงกับบ่แข็งซ้ำมัน ซ้ำใส่ล่มสูบเอาก็ ยังไปได้นะครับ เอาครับนี่ครับช่องชีวิตที่บ้านเกิดชานุมานนะครับ คันผู้ใดว่า มัน <coughs> ดีที่สินำไปใส่งานได้นะครับ ก็ เอาไปใส่บ่เป็นหยังเด้อครับ ผมก็ขอปิดคลิปไว้ส่ำนี้ครับชีวิตที่บ้านเกิดชานุมานครับสวัสดีครับ